สวัสดีครับ ผมน้าหนุ่มทีโอฟร๊อกนะครับ วันนี้เดี๋ยวออกไปตกปลากันตอนบ่าย 2เดี๋ยวมาติดตามดูผลงานวันนี้ว่าจะมี ได้ปลาสักกี่ตัว วันนี้จะใช้เหยื่อเป็นโคล่ามีโคล่าแล้วก็อสุรกาย มีโคล่ากับอสุรกาย2ตัว โอเคครับ ไปกันเลยครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
โดน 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 โดนครับ โดน นี่พันนี่อะไร พันหน้าพันหลังมึงเนี่ย เนี่ยไม่หลุดแน่มึง มัน มาอีกแล้วครับตัวนี้ตกปลาข้างทาง ตัวนี้จะเป็นอสุรกายฮะกบยางค่ายทีโอฟร๊อกนะบอกแล้วว่ากัดดีทุกรุ่น อสุรกาย นะ โอ้ยเมื่อกี้นี้หลุดตรงนั้นนะอันนี้ล้างแค้นตรงนี้ได้ ยอดครับฝากผลงานด้วยครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อก นี่ออกมาช่วงบ่ายๆเนี่ย ได้โอ้ถ้าไม่หลุดนี้ได้เยอะนะเป็น10เลยนะไม่หลุดเนี่ยเป็น10เลยนะ ทั้งกัดไม่โดนทั้งอะไรเนี่ย หมายนี้กัดดีมาก โอเคครับฝากด้วยครับ หาซื้อได้เลยครับ ถ้ามีไว้รับรองออกมาหาปลาได้ปลาแน่นอนกบยางค่ายทีโอฟร๊อกตัวนี้อสุรกาย สวยงามครับโอเค อยู่อย่างนี้เลย กัดด้วยอ่ะเอ้ย ไอปลาเค็มมาอีกแล้วจ้า กัดอสุรกายครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ปลาเค็ม เด็กแว้นเด็กแว้นรังแกเด็ก อสุรกายกบยางค่ายทีโอฟร๊อกบอกแล้ว มีไว้ไม่ผิดหวังตัวเดียวสามารถหาปลาได้เป็น10และหลายวันหลายเดือนด้วยเนื้อยางดีไม่มีการแบบยืดหยุ่นหรือขาดง่าย ปากไม่มีฉีกขาดง่ายด้วย ตัวเดียวหาปลาได้เป็นร้อยอ่ะ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังครับตัว120 บาท โอเคครับฝากผลงานด้วยครับอสุรกายกบยางค่ายทีโอฟร๊อก มันจะวิ่งมากัด กัดสมิธเลย วิ่งมาจากไหนเนี่ยกูไม่เห็นมึงเลยนะ กบยางค่ายทีโอฟร๊อกมาอีกเลย อันนี้ก็จะเป็นโคล่าเหมือนเดิมครับโคล่า ใช้โคล่าเหมือนเดิมวิ่งมาจากไกลใส่ตับ ใช้สวยอยู่นะใช้ปลาเค็มเลยเนี่ย สุดยอดเลยโอ้โหปลาคอง ฝากผลงานด้วยครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อก โคล่า ไซส์ปลาเค็มสวย ยอดจริงครับ หาซื้อได้เลย มีไว้ไม่ผิดหวังรับรอง ตัวเดียวได้ปลานึ่งปลาทอดปลาต้มปลาอะไรได้หมดเลยครับ โอเค นี่เลยกล้า มาแล้วครับ ไซส์สวย ตัวนี้ผมใช้เป็น โคล่า ไซส์ทำเค็มตัวนี้ไซส์สวยอยู่ทำปลาเค็มได้สบายเนี่ยไซส์ปลาเค็มกบยางค่ายทีโอฟร๊อกนะครับ ตัวนี้เป็นหมีโคล่า ตึบเดียวอยู่เลย โคล่ากบยางค่ายทีโอฟร๊อก ฝากผลงานด้วยครับหมีโคล่านี่หมายข้างทางทั่วไปนี่ครับ สุดยอดครับผม โอเคครับหมีโคล่า ยอดครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อก ตัวนี้ใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่เว้ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วเป็นไงมาอีกแล้วกบยางค่ายทีโอฟ็อก บอกแล้วตัวนี้เป็นหมีแพนด้า นี่ สวบตับเต็มปากเต็มคำ ไปสวยครับ กบยางค่ายทีโอฟร๊อก มีไว้ได้ปลานึ่งปลาต้มปลาทอดแน่นอนโอเคครับฝากผลงานด้วยครับอย่าลืมมาหาซื้อได้เลยครับถ้าไม่มีหาซื้อไม่ได้ สั่งทางเพจได้ครับกบยางทีโอฟร๊อก ใช้สวยครับโอเคครับ เยี่ยม ผมน้าหนุ่มทีโอฟร๊อกนะครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อกยังไงก็ฝากผลงานกบยางค่ายทีโอฟร๊อกด้วยนะครับหาซื้อได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังได้ปลานึ่งปลาทอดปลาต้มแน่นอนนี่ ผลงานเป็นไงอันนี้หมีโคล่านะโคล่า ทุกรุ่นกัดดีทุกรุ่นนะครับฝากผลงานด้วยนะครับผมน้าหนุ่มทีโอฟร๊อกนะครับโอเคครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it.
กลับมาถึงบ้านแล้ว นี่คือปลาที่เก็บมา มีปล่อยไปด้วย แล้วก็ ตัวสวยๆก็เก็บมาทำปลาเค็มมั่งอะไรมั่ง ที่เหลือมันเล็กใช้งานไม่ได้ก็ปล่อยไป ก็ได้ก็เยอะนะ ได้ประมาณร่วม10กว่าตัว เก็บมาประมาณ 5-6 ตัว แล้วไม่เกี่ยวกับหลุดนะ หลุดนี่เนี่ยดูปลาวันนี้ หลุดนี่ก็เยอะ ตัวเล็กตัวใหญ่ ก็เก็บตัวสวยๆมา ตัวเล็กเล็กกว่านี้ก็ปล่อยไป เล็กกว่านี้เราก็ปล่อยมันไป อันนี้มาทำพวกปลาเค็มมาทำแป๊ะซะอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ยังไงก็ ฝากผลงานกบยาง ค่ายทีโอฟร๊อกด้วยเลยกัน